สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย นี่ก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องเฮ็ดงาน เหนื่อยทำงานไม่เท่าไหร่แต่เหนื่อยใจนี่สิ เวลาทุกข์ใจก็ไม่รู้จะไป เว้าไปคุยกับไผเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ทุกข์ปานใดคิดฮอดบ้านปานใดก็อดก็ทนเอา ปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้เนาะพี่น้องเนาะ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกจ้ะ เหนื่อยท้อ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างทับถมเข้ามาทีเดียว เมื่อยเมื่อยพี่น้อง จักบ่รู้จะเฮ็ดจั่งใด ต่างบ้านต่างเมืองต่างพี่ต่างน้อง พี่น้องก็บ่มี ญาติพี่น้องอยู่นี่ก็บ่มี มีปัญหาหยังก็คิดผู้เดียว กอดเจ้าของไห้คนเดียว ไห้บ่อยากให้ลูกเห็นเดะ เพราะว่าเมื่อย ปัญหาทับถมเข้ามาเยอะแยะ มีแต่บอกกับเจ้าของว่าให้อดทน สู้ไป อิหยังที่มันผิดพลาดเราก็แก้ตรงที่มันผิดพลาด แก้ไขให้มันดีขึ้น เหนื่อยก็สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ อดทนสู้ไป เหนื่อยไถไสตัวแทบขาดนี่ก็ โอ้ สุดยอดมากเลยพี่น้อง มันบอกบ่ถูกอะ เหมือนกับเจ้าของเป็นโรคซึมเศร้า เหมือนกับมีปัญหามา หรือว่าแก้ปัญหาบ่ได้อย่างเงี้ย ก็บ่รู้ว่าจะไปคุยไปนั่นกับไผ ญาติพี่น้องก็บ่มี มี ก็มานั่งพักเนาะ นั่งกินข้าว นั่งกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ